ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่ที่สไลเดอร์2ตัว
วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม
แล้วอยู่ที่สไลเดอร์2 อัน
ท้ายหมู่บ้านเราชื่อโรงแรมอะไรไม่รู้จะไม่ได้แล้วนี่นะคะ บรรยากาศภายในโรงแรมจริงๆเราเข้ามาจากประตูนี้นะคะ เพราะว่าบ้านเราอยู่หมู่บ้านข้างๆนี้
แล้วก็อยู่ที่สไลเดอร์2อัน
โอเค หมายถึงสไลเดอร์ใหญ่ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อโอเคอ่ะงั้นไปกันเลยวู้ฮู้ อ้าวแล้วที่ฝากแม่ถือนี่คืออะไรเนี่ย ลา มิลาฝากแม่ถืออันเนี้ยโน่นนะคะคุณพ่อกับน้องเลียวซูมเข้าไปก่อน นี่คุณพ่อมาวิ่งตอนเย็นน้องเลียวปั่นสไลเดอร์โต๊ะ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 อยู่นู่นโอ้ นะคะ และนี่นะคะบรรยากาศ ภายในโรงแรม ตอนเย็นๆนะคะตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่านะคะ ชื่อโรงแรมอะไรนะคะพ่อ
พิมพูวิลล่า
<laughs> นั่นไง
มาแล้วมาแล
ชื่อโรงแรม้
ว
PIM POOL VILLA เอาไปค่ะ
เขียนอะไร
ปั่นเร็ว ปั่นตามพ่อไปฮะ
เขียนอะไร เขียนอะไร เขียนนี่นานเหรอ
ครับเสียงมิลาครับ
เนี่ยค่ะไปหาเนี่ยนี่ดาว
โอเคไปเลย
นี่ดาวนี่ดาว นี่ดาวนี่ดาว นี่ดาวนี่ดาว
นี่หนอนี่หนอ ไป โอ้โหแสงแดด สาดส่องมากๆนี่นะคะสไลเดอร์ที่เด็กๆหมายถึงก็คือสไลเดอร์อันใหญ่ๆโน้น แล้วเราจะตามกันไปดู คนรักสุขภาพแห่งปีนะคะ
ขึ้นเข้าไปร้าน
<laughs> เฮ้ย อย่าขึ้นไป ลงมาน้องเลียวครับ <laughs> เอาไหนเรียวบอกจะไปสไลเดอร์ไปสิตาม
ไปได้แล้วแม่ไม่แล้ว
ไปเดี๋ยวแม่วิ่งตามไป เร็วๆ เร็ว เร็ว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  เร็ว เร็ว
แม่รอพี่รอก่อน
เอาขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาตามขึ้นมาค่ะ และนี่นะคะคือบรรยากาศPIM POOL VILLA
พิมพูวิล่า
PIM POOL VILLA เนี่ยโรงแรมอยู่ตรงนี้ไงแล้วตรงนี้ก็คือร้านอาหาร Wine Story จ้า เอาไปยัง พร้อมยัง
เล่นไปแล้ว
เดี๋ยวแม่นับ ว้าวว้ายรถมา รถไปแล้ว เอามาพร้อมกันตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้ พร้อมนะคะ โอ๊ยมาตรงกลางหน่อยดิเลี้ยวมาตรงกลางหน่อย มาตรงนี้หน่อยเดี๋ยวมันตกข้าง เดี๋ยวมันตกข้างถนนน่ะเดี๋ยวมันตกข้างทุ่งนาเอาไปพร้อม พร้อมแล้วนะ 3 2 1 go ไป เฮ้ยเร็วมากเลย เร็ว มิลา เฮ้ย เฮ้ย มา จับมือเลยค่ะ มา เอ้ย แม่บอกแล้วว่าอย่าอยู่ริมริมมันตกก็ดิ เอาไป
พออยู่
แล้วก็ยางของเธอเอาตั้งเอาเอง
พออยู่ แม่เอาเนี่ยพอให้แม่เนี่ยยายไม่ได้ได้แล้วใช่ไหม ขอ ขนมนี้
พอวิ่งกลับมาอีกรอบ วันนี้น้องเลียวกับพี่มิลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
น้อง น้องอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เออ ได้ยิน หนูได้ยินเสียงสะท้อนใช่ไหมหนูก็เลยตะโกนใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วมันก็สะท้อนกลับมา
แม่ แม่เอ๊ะ
เอ้ย
แม่ทำแบบนี้ให้เสียงดังเอ๊ะ
ไม่ทำแม่เกรงใจเขา
เอ๊ะ
โอ้พ่อวิ่งเร็วมากเลย เอาเร็วค่ะ เราเชื่อเราช่วยกันเชียร์พ่อเราพ่อสู้สู้ออกแข่งกับเร็วพ่อสู้สู้พ่อสู้ตายน้องเลียวสู้สู้เร็วเร็ว